แม่เสือสาว นั่งตรวจหวย อ่อนระทวย โดนหวยแดก <laughs> แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ ทุกคนแอดมินแซวเล่นเนาะใครที่ถูกรางวัลนะคะเนาะเลขออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หกเนาะแม่เนาะใครได้บ้างไหนคอมเมนต์ให้แอดมินเห็นทีคลิปเลขสายด่วนที่แอดมินนำเสนอหรือว่าชุดเลขรัฐบาลไทยนะคะ ของท่านไหนที่เข้าบ้างไหนบอกแอดมินหน่อยซิว่าตามใครบ้างได้บ้างได้น้อยได้เยอะได้เท่าไหร่นะคะ มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไหมแอดมินว่าแอดมินจะแบกกระสอบไปสนามบินน้ำซะหน่อย ทุกคนก็ได้แบกกระสอบกลับมาบ้านเนาะเพราะว่าซื้อ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อแบบอ่าข้างนอกที่แบบเป็นใต้ใต้แผ่นดินน่ะไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็เลขสายด่วนที่แอดมินนำเสนอหลากหลายคลิปเนาะ สี่ห้า คลิปเลยก็เข้าหลายท่านอยู่นะแอดฟินิกให้มาเที่ยงกว่าๆนะคะ ทุกคนเนาะหกสี่หนึ่งก็เข้าบนล่างเลยเนาะมีใครได้ไหมกับแอดฟินิกหมาน้อย สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ใครได้บ้างแอด Chalada โค้งสุดท้ายมีคนเห็นไหมแอด Chalada ได้ทั้งบนล่างเลยนะแอด Chalada นะคะทำถึงนะ สี่หนึ่งสี่หก นะแม่แอดมินนำเสนอให้อยู่เด้ออย่าว่าบ่เห็นเด้อแอดมินนำเสนอให้อยู่เด้อแล้วก็อะไรอีกอะของโปเตโต้สี่หกก็เข้านะคะ อันนี้เป็นสายด่วนนะคะ แล้วก็ของใครอีกอุ้ยหลายท่านมากเลยนะคะงวดนี้เดี๋ยวงวดหน้ามาตามกันต่อเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มของงวดสิบหกสิงหาคมนี้กันเลย ใครไม่ถูกไม่เป็นไรนะแม่เนาะเข้าวงการนี้แล้วออกยากจังเลยนะคะ ทุกคนหาทางออกไม่เจอนะคะแม่อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเด้อเริ่มเลยนะคะ หลากหลายคนก็คงเห็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าแล้วแหละเขาปล่อยหลังเลขออกไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้แอดมินก็มานำเสนอให้แล้วก็เอาผลงานเก่าหกอ่าผลงานเก่าห้างวดนะคะเนาะห้างวดมาให้ได้รับชมตั้งแต่ของเดือนหกเดือนเจ็ดนะคะ แล้วก็ของงวดวันที่หนึ่งเนาะขอพูดแค่งวดวันที่หนึ่งนะคะ ทุกคนใครจะดูย้อนหลังก็ดูได้เลยเนาะเพราะว่าแอดมินก็ใส่แบบเป็นผลสลากกินแบ่งนะคะ แล้วก็วงกลมให้ว่าอันไหนเข้าบ้างเนาะผลผลงานนะคะของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะแม่โอ้ทำถึงมากเลยนะคะ บนล่างเลย สี่หนึ่งสี่หกนะคะ แล้วก็เลขวิ่งอีกแม่แม่ได้ไหมมีใครตามแอดไต้ฟ้าไหมคะ แล้วก็สิบหกสิงหาคมนี้แอดไต้ฟ้าเนาะให้วิ่งรูดหกวิ่งรูดหกนะแม่ หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกแปดนะคะ หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกแปดนะคะ ไหนแม่แม่ชอบเลขนี้ของแอดไต้ฟ้าไหมพิมพ์พูดคุยกับแอดมินหน่อยแอดมินนะเดี๋ยวงวดนี้แอดมินจะซื้อหกห้าห้าหกแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้าไว้นะคะเดี๋ยวจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เดี๋ยวแอปเป่าตังเปิดไปจิ้มกันเลยนะแม่เด้ออ่ะแม่แคปหน้าจอนะถ้าแอดมินพูดเร็วไปแคปหน้าจอไว้นะคะ ต่อกันที่ดุยพลันนะคะ ปล่อยตอนคืนวันที่หนึ่งนะคะทุกคน ตอนประมาณ สามสี่ ทุ่มเลย ผลงานเก่า สิบหก กรกฎาคมก็หลุดนะคะแม่เรามาตามวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เลยเนาะ สองตัวเจาะดุยพลันให้ หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วก็ สาม ตัวเจาะมี เจ็ดเก้าสอง แล้วก็ แปดเก้าสอง นะคะทุกคนเนาะ เผื่อใครอยากตามนะคะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของดุยพลันอ่ะแม่แคปเด้อ แอดมินเอาแนวทางผลงานเก่ามาให้ดูแค่งวดเดียวนะคะทุกคนเนาะ ต่อกันที่ชุดตัวเลขของบีวันนานะคะบีวันนาผลงานเก่า หนึ่ง สิงหาคมเนาะแม่เลขออก ศูนย์สี่หนึ่งสี่หก เข้าแต่เลขวิ่งรูดก็คือ หนึ่ง ชุด สอง ตัวเจาะและ สาม ตัวเจาะก็หลุดนะคะแม่ แล้วก็ สิบหก สิงหาคมนี้ปล่อยเร็วมากเลยนะคะทุกคนหลังเลขออกไม่กี่ชั่วโมงเอง ก็งวดนี้นะบีวันนาให้วิ่งรูด สาม สอง ตัวเจาะมี สามสาม สามสี่ สามห้า เม็ดเดียว สอง ตัวเจาะก็คือ สามสาม นะแม่เบิ้ลให้เลย แล้วก็ สาม ตัวเจาะมี สี่สามสาม สี่สามสี่ และ สี่สามห้า นะคะ ถ้าแอดมินพูดเร็วไปหรือว่าฟังไม่ทันแม่ก็กดแคปหน้าจอแล้วก็เซฟไว้ในโทรศัพท์นะ เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ ลองเอาไว้ไปชนกับสำนักอื่นดู หรือว่าถ้าชอบแนวทางของบีวันนาแม่จัดเลยนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นเด้อ ต่อไปนะคะเนาะแม่ใบนี้เป็นเลขชนสำนักพิมพ์นะคะ ของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมก็มี Daily News ไทยราษฎร์แล้วก็บางกอกทูเดย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาด้วยเนาะหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะคะอ่ะ เลขชนสำนักพิมพ์นะคะอะดูตัวสรุปเลยเนาะก็มี ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สามหก สามเจ็ด แล้วก็ หกเจ็ด นะคะแม่แม่ชอบไหมเลขนี้ก็เอาไว้พิจารณานะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเด้อแอดมินก็เอาแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาให้ได้รับชมนะคะ แม่แคปนะ ต่อไปใบนี้นะคะ แม่อันนี้เป็น สูตรของร้อยระยะยาวเนาะ ก็ สิบหก สิงหาคมนี้ให้หลักร้อยก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด นะคะแม่ แอดมินหาแนวทางอันเก่าไม่เจอเลยอะก็เลยเอา ของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้มาให้เลยนะคะ พอดีว่าเอาตอนเซฟรูป ข้อมูลของเขาอะเหมือนเฟซเขามันเด้งออกจากเฟซแอดมินนะทุกคนแล้วแอดมินก็หาเฟซเขาไม่เจอเลยก็ได้แต่ของงวดวันที่ สิบหก เดือนแปดมานะคะทุกคนเนาะ ก็ถ้าใครมีงวดเก่าของใบนี้ก็คอมเมนต์บอกแอดมินทีนะคะว่าสูตรเขาผ่านไหมทุกคน ก็เซฟไว้เป็นแนวทางละกันเด้อ ขึ้นภาพคู่ให้เลยนะคะ เป็น สิบ เลขเด็ดเลขดัง สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ เขาบอกว่าข้อมูลนี้จัดทำเพื่อใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะทุกคนเนาะ สิบ เลขเด็ดงวดนี้คือ เก้าสอง เจ็ดสอง สองแปด เจ็ดห้า ห้าเก้า สองหก หนึ่งสอง เจ็ดเก้า ห้าสอง หนึ่งหนึ่ง นะคะทุกคนเนาะ ห้าเก้า นี่โอ้โห อันแม่งมันทุกงวดไปเลยนะคะทุกคน อันนี้แอดมินเอามานำเสนอก็เพราะว่าช่วง ต้นๆงวดนี้มันก็ยังหาซื้อลอตเตอรี่ได้ง่ายนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่ซื้อในแอปเป๋าตังมันก็ยังค้นหาได้ง่ายเนาะ แอดมินก็เลยเอาเลขสิบเลขดังนี้มานำเสนอให้นะคะ เผื่อคนจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่เน้นย้ำนะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อ เดี๋ยว เอ ไอ มันตรวจสอบนะคะ ต้องพูดบ่อยๆว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะ
ต่อไปเป็นสูตรของคุณนายย่านะคะ ทุกคนก็ปล่อยหลังเลขออกไม่กี่ชั่วโมงเนาะ สูตรเขาก็ผ่านมา หนึ่ง สอง สาม สามงวดแล้วนะคะ หนึ่งสิงหาคมให้หกก็ออกล่างเต็มๆเลยเนาะแม่ สี่ หก หกก็มาให้เห็นนะคะ แล้วก็ สิบหก สิงหาคมนี้ให้ศูนย์มานะคะ แม่ตามสูตรเลยก็คือศูนย์ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่างวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ เลขท้ายแล้วก็หกตัวเนาะ สามตัวบนจะมีศูนย์ไหมนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้ามีก็แสดงว่าสูตรคุณนายย่าผ่านนะคะเนาะ อันนี้ใช้เพื่อดูเพื่อและแอดมินมานำเสนอเพื่อ เป็นการพิจารณาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะแม่นะ อย่าลืมเด้อ มาดูกันว่างวดนี้จะมีศูนย์ไหม ถ้ามีเดี๋ยวแอดมินตามคุณนายย่างวดถัดไปให้นะคะ ต่อไปนะคะแม่ปักหลักสิบล่างเนาะ ก็แอดมินจะขอพูดแค่งวดหนึ่งสิงหาคมเนาะแม่ ล่างออกสี่หกก็หลุดไปเนาะให้สองห้าแปด แล้วก็ งวดนี้นะคะ สิบหกสิงหาคมให้ปักหลักสิบล่างมาคือสาม สี่ เก้า มาลุ้นกันว่าสูตรของปักหลักสิบล่างจะเดินดีไหมนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะแม่แคปไว้นะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางละกัน ต่อไปนะคะแม่เป็นใบเขียวเนาะ เจ้าของแนวทางชื่อรุจิเลขนาคาหรือเปล่า ถ้าแอดมินอ่านชื่อเจ้าของแนวทางผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ของงวดวันของงวดเก่าเนาะ ผลงานเก่าหนึ่งสิงหาคม เลขวินสองห้าแปดสี่สามเก้าก็หลุดเนาะแม่เนาะ เลขออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หกนะคะ แล้วก็ ของงวดสิบหกสิงหาคมนี้ให้มาตัวเลขก็คือสามหกสี่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้แอดมินจะไม่จับคู่ให้นะ อันนี้เอามาเป็นตัวทางตัวแนวทางให้ให้แม่ๆไปจับคู่เองเด้อ ลองลองจับดูเนาะ เผื่อมันมีตัวเลขในใจนะคะแม่ อ่ะแม่แคปหน้าจอนะคะ
ต่อกันที่เศรษฐีมั่งมีนะคะแม่ ก็ผลงานเก่าของงวดหนึ่งสิงหาคมก็หลุดเนาะ เลขออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หกนะคะ เข้าแต่เลขวิ่งก็คือหกนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อเลยงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เนาะ ให้เลขวิ่งมาคือหนึ่งสามเจ็ด ฟันตัวเดียวก็คือหนึ่ง จะมีชุดสามตัวนะคะ แม่คือหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งเจ็ดห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามหก แล้วก็เก้าเจ็ดหก ชุดสองตัวเจาะนะคะ แม่มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามหก สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็ให้ระวังหนึ่งหนึ่ง สองสอง แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะแม่ ถ้าชื่นชอบของเศรษฐีมั่งมีแม่แม่แคปหน้าจอไว้ดูเด้อ แล้วก็มีตัวเน้นของเขาด้วยเนาะที่อยู่ในกรอบนะคะแม่เนาะ เป็นชุดสองตัวเจาะก็คือตัวเน้นที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ
มาต่อกันที่นะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่งอันนี้ปล่อยในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะทุกคนแอดมินอยู่ในกลุ่มเขาก็ผลงานหนึ่งสิงหาคมก็เข้าแค่เลขวิ่งเนาะแม่เนาะสายวิ่งสายรูดก็คงได้อยู่แหละเนาะฟันสี่ของงวดที่แล้วก็เข้านะคะแม่เลขวิ่งเหมือนกันรู้สึกว่าเลขวิ่งจะโอ้โหโดดเด่นมากเลยนะคะสองตัวเจาะก็หลุดไปนะคะแม่เลขออกศูนย์สี่หนึ่งล่างสี่หกเนาะแล้วก็รัฐบาลไทยงวดนี้ฟันห้านะคะแม่ให้แต่เลขวิ่งมานะก็คือเลขห้านะคะทุกคนจะห้าอะไรลองไปจับดูเด้อแต่ที่แอดมินได้มานะแอดมินน่ะได้แนวทางมาคือห้าหกนะคะทุกคนเนาะอันนี้บอกไว้เผื่อใครฟังถึงตรงนี้อันนี้เป็นแนวทางจากที่แอดมินได้มานะคะทุกคนก็จะไม่โพสต์ไม่อะไรนะจะบอกแค่ในคลิปใครฟังถึงตรงนี้ก็ถ้าชอบเหมือนแอดมินก็ไปตามหาลอตเตอรี่ไว้ได้เนาะก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายใครที่ไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็ผ่านได้เลยเนาะแล้วก็อันนี้แม่น้ำหนึ่งเขากำลังตั้งท้องลูกคนที่สี่ด้วยนะคะเผื่อแม่น้ำหนึ่งเข้ามาดูคลิปของแม่ศรีนวลเนาะแอดมินก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะมีน้องเนาะแล้วก็โอ้โหชื่นชมแม่น้ำหนึ่งอย่างหนึ่งเลยคือขายของทำมาหากินนะคะเก่งมากๆเลยนะคะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะคะถ้ามองแบบในมุมมองการขายของการเลี้ยงชีพอาชีพสุจริตอย่างนี้นะคะแม่ต่อกันนะคะที่แนวทางของแอด Chalada นะคะมีใครได้ไหมงวดหนึ่งสิงหาคมเนาะแอด Chalada ฝันเห็นงูฝันเห็นพญานาคนะคะทุกคนถ้าฝันแบบนี้อาจจะมีโชคนะแล้วก็มีโชคจริงๆเนาะโค้งสุดท้ายแอด Chalada ปล่อยมาโอ้โหเต็มเต็มเลยนะคะบนล่างสี่หนึ่งสี่หกโอ้ปังมากนะคะแอด Chalada นี่ปังทั้งสูตรตำลาวแล้วก็ตำไทยเลยนะคะทุกคนเนาะแอดมินก็อยากให้ติดตามแล้วก็รู้จักแอด Chalada เยอะๆนะคะอยากจะบอกว่าสูตรเดินดีไหลดีมากนะคะแล้วก็ทำสูตรนี้คือรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะแม่หลังเลขออกนี้คือจัดสูตรให้เลยนะคะทุกคนแอดมินก็อยู่ในกลุ่มของแอด Chalada นะคะก็ต้องขอบคุณไปยังเจ้าของข้อมูลด้วยเนาะเผื่อแอด Chalada ได้มาฟังตรงนี้ก็เป็นแอดมินเป็นหัวหน้าห้องที่น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนหานู่นหานี่มาให้ดูตลอดเลยแล้วก็ทำสูตรนั่นสูตรนี่เอามาให้เห็นตลอดเลยโอ้โหเก่งมากๆเลยนะคะทุกคนคนมันชอบสายเลขสายนี้เนาะทำยังไงก็ต้องมีความสุขแหละเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยสิบหกสิงหาคมนี้นะคะแอด Chalada ให้อะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรัฐบาลไทยนะคะโอ้โหแอด Chalada ทำสูตรเร็วมากเลยทุกคนผลงานเก่าแอดมินเอามาให้ดูแค่สองงวดนะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็สิบหกเข้าทั้งสองงวดเลยเนาะแม่ดูจึ้งเกินนะคะโอ้โหแอดมินชอบมากเลยนะแบบสูตรแอด Chalada นะหลุดแบบแทบจะไม่มีเลยนะคะทุกคนตำราวเหมือนกันนะตำราวนี่หลุดไปงวดเดียวสมมติหลุดงวดเดียวแล้วก็ สองสาม งวดไหลเข้าติดต่อกันเลยนะคะทุกคนเนาะแล้วก็สิบหกสิงหาคมนี้นะคะใบเขียวบอกว่าเลขเด่นชนสามสูตรคือสาม สี่ หกนะคะแอด Chalada ก็มาจับให้เนาะเอาเลขวิ่งหกมาจับให้มี หกสี่ หกห้า หกแปด หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า นะคะ แล้วก็มีวงเล็บด้วยบอกเนาะว่าถ้า หกสี่ ออกแล้ว หกสอง คือตัวรอง เจ็ด ดับ สิบ บน ศูนย์ ดับ สิบ ล่างนะคะแม่ เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์ ดับล่างนะคะ ขอโทษด้วยเด้อ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแอด Chalada เดี๋ยวแต่ถ้ามีแบบว่ามีอัปเดตสูตรรัฐบาลไทยเดี๋ยวแอดมินก็จะมานำเสนอให้อีกนะคะ อันนี้มันเพิ่งวันที่หนึ่งเองเนาะแม่เนาะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเนาะ อันนี้ในตัวเลขของแอด Chalada มีตัวเลขที่แอดมินชอบมากเลยนะ ก็คือ หกห้า พอดีว่าหลวงพี่ให้เลขนี้ตรงกันเป๊ะเลย หกห้า นะคะทุกคน เดี๋ยวแอดมินจะไปซื้อในแอปเป่าตังไว้อยู่ แล้วก็ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมอ่ะ หลวงพี่ให้แอดมินมา สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แต่ว่าแอดมินอ่ะไม่ได้ซื้อใต้ใต้แผ่นดิน แอดมินไปซื้อแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะทุกคน เออ งวดนี้ได้มา หกห้า นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปรอจิ้มในแอปเป่าตังอยู่นะคะ อ่ะ แม่แคปของแอด Chalada นะคะ มีแฟนคลับสมาชิกหลากหลายคนเนาะ ถามถึงแอด Chalada เยอะมากเลย แบบว่ามีกลุ่มไลน์ไหม มีอะไรอย่างนี้ไหมนะคะทุกคนเนาะ ถ้าแอด Chalada ฟังถึงตรงนี้นะคะ <laughs> ถ้าอยากรับสมาชิกเพิ่มเนาะก็ อ่า คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ได้เนาะ เพราะว่าเพื่อนๆ YouTube ช่องแม่ศรีนวล Channel ก็เป็นแฟนคลับของแอด Chalada แล้วก็ถามหาเยอะมากเลยนะคะ ทั้งสูตรตำไทยแล้วก็ตำลาวนะคะแม่ อ่ะค่ำคืนนี้ลาไปก่อนนะคะ แอดมินง่วงแล้วมันจะตีสองแล้วนะคะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย Good night แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ